สมาคมโรงสีข้าวไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่ายอดส่งออกข้าวไทยปลายปีนี้เพิ่มขึ้นร้อยละ 10 ถึง 20 เชื่อว่าจะมีชาวนานำข้าวมาจำนำมากกว่า 23 ล้านตันทั่วประเทศค่ะ นายบรรจงตั้งจิตวัฒนกุลอุปนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยกล่าวว่าภายหลังจากรัฐบาลเปิดโครงการรับจำนำข้าวปีการผลิต 2555/56 ซึ่งโรงสีแต่ละแห่งสามารถรับจำนำข้าวเพิ่มเป็น 50 เท่าจากเดิม 30 เท่าของอัตรากำลังการผลิตแต่ละโรงสี ทำให้โรงสีแปรรูปข้าวได้มากขึ้นโดยรัฐบาลคาดการณ์ว่าจะมีข้าวเปลือกนาปีเกี่ยวกับเก็บเกี่ยวปลายปีนี้ประมาณ 23 ล้านตันโดยสมาคมโรงสีข้าวไทยคาดว่าเกษตรกรจะนำข้าวเปลือกเข้าโครงการรับจำนำของรัฐบาลกว่า 8 ล้านตัน ส่วนที่เหลือเกษตรกรส่วนใหญ่จะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูกครั้งต่อไปประมาณ40%ซึ่งนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่มีปริมาณข้าวในประเทศเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะคะรัฐบาลได้มีการสั่งระบายข้าวในสต็อกส่วนหนึ่งออกสู่ตลาดโลกมากขึ้นประกอบกับประเทศคู่แข่งการตลาดข้าวอาทิสหรัฐอเมริกาและอินเดียประสบกับปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยทำให้ยอดการส่งออกของประเทศดังกล่าวลดน้อยลง โอกาสนี้จะทำให้ราคาข้าวไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและจะส่งผลให้มียอดการส่งออกมากขึ้นถึงร้อยละ 10 ถึง 20 การกลไกตามกลไกของตลาดในช่วงปลายปีนี้ นอกจากนี้สมาคมโรงสีข้าวไทยยังได้พยายามผลักดันส่วนต่างการรับจำนำข้าวหอมมะลิกับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ 23 จังหวัดให้มีส่วนต่างอย่างน้อยตันละ 1,000 บาทเพราะคุณภาพข้าวใกล้เคียงกันเพราะหากผลักดันสำเร็จก็จะเป็นผลดีต่อเกษตรกรอย่างมากค่ะ